สงสัยศัตรูของชาวมาไซคือใคร
ก็เขาบอกว่าให้ติ๊กลองชิม ปกติแล้วเนี่ยอะไรที่ติ๊กคิดว่ากินแล้วมันไม่ตาย <laughs> แล้วก็สามารถกินได้เนี่ยติ๊กก็จะทดลองชิมมาค่ะ ยกเว้นอะไรที่ทำใจไม่ได้จริงๆนะคะ ติ๊กก็จะไม่ชิม ไม่ได้หมายความว่าติ๊กชิมทุกสิ่งทุกอย่างดะนะคะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเลือดเนี่ยก็เขาก็ทานกันมันติ๊กก็เลยลองทานกับเขาอะค่ะ อ๋อ ติ๊กรู้แล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไง เขาจะมีเลือดเป็นใส่กาน้ำชาไว้อะแล้วก็เวลาเราน้ำตกใช่ไหมคะ เขาก็ต้องเทเลือดผสมไป อันนั้นก็จะสุกแล้วเรียบร้อย แต่เนี่ยในกรณีที่นึกได้นะคะ ก็คือเป็นอาหารอีสานอาหารเหนือจะทำลาบขม ลาบซ่า ลาบเลือดอะไรอย่างเงี้ย เอาเลือดดิบๆเนี่ยไปกวนกับพวกเนื้อสัตว์นะคะ ชาติพันธุ์ด้วยยีนของเขาอะนะคะ มันจะถ่ายทอดอย่างหนึ่งมาจากผมค่ะ ก็คือมันจะเป็นผมหยิกติดหนังหัวนะคะ เป็นกอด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 อยู่อะบางคนผมดกดำมันก็จะออกมาเยอะ หรือว่ามันยากแก่การดูแลรักษาเขาก็โกน พอมันงอกออกมาใหม่อะมันก็จะเป็นหยิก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 ติดอยู่หนังหัวเนี่ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหัวเขาเกรียนหรือเปล่าค่ะ แต่จริงๆเป็นผมปกติของเขาค่ะ
ถึงแม้ว่าชาวมาไซรุ่นใหม่จะนับถือศาสนาคริสต์ที่เข้ามามีอิทธิพลในช่วงศตวรรษที่ 19 ก็ตาม แต่ทว่าความเชื่อของชาวมาไซที่มีต่อเทพเจ้าเองไคก็ยังคงอยู่ค่ะ โดยเฉพาะพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีตั้งชื่อทารก พิธีสดุดีนักรบ และพิธีสุนัตหรือพิธีชำระจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ที่มักจะทำให้กับชายและหญิงก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ค่ะ ฝ่ายหญิงนั้นจะเข้าพิธีเมื่ออายุได้ 18 ปี โดยการตัดปุ่มคลิตอริสออกเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ ส่วนฝ่ายชายนั้นก็จะเข้าพิธีเมื่ออายุได้ 14 ปี โดยจะมีการขลิบอวัยวะเพศภายนอกออก หลังจากนั้นเขาก็จะประดับประดาลูกปัดและเสียบขนนกกระจอกเทศที่ศีรษะ เพื่อเข้าสู่การเป็นนักรบมาไซประจำหมู่บ้านค่ะ หากลูกบ้านไหนไม่ส่งเสียงร้อง หรือแสดงความเจ็บปวด ก็จะได้รับคำสรรเสริญและคำอวยพรจากเทพเจ้า เมื่อผ่านพิธีสุนัตเรียบร้อยแล้ว งานเฉลิมฉลองก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากนั้นชายหรือหญิงที่ผ่านพิธีสุนัตครบ1 ปี ก็จะสามารถแต่งงานได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการเรียกร้องสิทธิ์ และออกกฎหมายห้ามทำพิธีสุนัตในดินแดนแห่งนี้ก็ตาม แต่ทว่าแพทริกก็ได้บอกกับติ๊กว่า พิธีสุนัตนั้นยังคงมีอยู่ให้เห็นในหมู่ของชาวมาไซปัจจุบันค่ะ